เอาตรงที่ลิงไหมเราค่อยๆอินเสิร์ตภาพพิพิธภัณฑ์
อันนี้คาดว่าเขาน่าจะทำเป็นไดโนเสาร์นะ แต่ยังไม่เสร็จนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมองดูรู้เลยว่าต้องเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไม้รากไม้
อย่าเข้าไปใกล้นะล้มทับ
เขาก็มัดอยู่
เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะ
ธรรมชาตินะเดี๋ยว
นี่พิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติวิทยา ไม่มีสัตว์ ลิงตัวสุดท้าย
ชิมแปนซี
บรรพบุรุษของเรา
อ่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีจุดเรียนรู้เยอะแยะเลยนะคะเวลามาวิ่งก็จะเห็นมีที่ใหม่ๆเยอะเลยตรงนี้เนี่ย ที่ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีจัดงานฮาโลวีนเพราะว่า เด็กๆลูกของกุ้งเนี่ยเขาจะชอบมาร่วมงานก็จะมีผีมีอะไรมาให้เด็กๆตื่นเต้นตอนเย็นๆแต่ไม่ทราบว่าปีนี้จัดหรือเปล่านะคะค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็เดินมาจนถึง
พิพิธ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์วิทยานะครับ
ภัณฑ์
เป็นแหล่งเรียน
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
อ๋อครับ ความจำไม่ดี
<laughs> ค่ะ เป็นจุด
แป๊บเดียวก็ลืมแล้ว
เป็นจุดเรียนรู้นะคะ
จุดเรียนรู้ของผู้ใหญ่และเด็กๆนะครับเกี่ยวกับธรรมชาติซึ่ง
ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยขอนแก่นสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเรียนรู้นะครับ
ใช่ใช่พา
แต่ส่วนมากเห็นเป็นเด็กๆนะครับมา
ใช่ใช่ค่ะกุ้งก็เคยพาลูกมา
เห็น บอกว่าพาลูกๆมาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีการเรียนรู้ก็มาดูเพลินๆว่าอะไรกำเนิดมายังไงอย่างเงี้ยค่ะได้ความรู้
อืม อ๋อ ครับ
ก็เปิดรู้สึกจะเปิดทุกวันราชการ
ครับ
ค่ะแล้วก็อย่างช่วง เดือนตุลาก็จะมีกิจกรรมวันฮาโลวีนจากตอนกลางคืน
ครับ ฮาโลวีนอืม
ก็จะมีเด็กๆแต่งตัวผีค่ะมา เดี๋ยวถ้าปีนี้เขาจัดอีกเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะมาฝากเพื่อนๆ ค่ะ
เห็นแบบมีลูกกี่คนนะครับ
สองคนค่ะสองคน
สองคน เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดลูกก็เรียนออนไลน์เนาะก็เจ้าตัวเล็กก็เรียนออนไลน์
อืม ครับ
ถ้าใครที่มีลูกเรียนออนไลน์แม่กุ้งว่าน่าจะมีความรู้สึกเหมือนแม่กุ้งก็คือ
เป็นไงบ้าง
เขากุ้งว่าไม่ค่อยได้อะไรเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้อะไรหรอกเพราะว่าเด็กเด็กมันไม่มีการถูกบังคับไม่มีครูไม่ได้อยู่
ไม่อยู่ในกฎระเบียบ
ใช่เพราะว่าอย่างลูกกุ้งเนี่ยเปิดหน้าคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
แต่ตาก็อยู่กับมือถือ ครูเช็คชื่อก็ขานไป
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็อย่างเวลาสอบเนาะอันเนี้ย คุณครูอาจจะปวดตับนิดนึงเวลาสอบเนี่ยมันก็ประเมินอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็ถามกันคือ
ครับ
ตอนสอบหน้าคอมก็จริงแต่มันก็มีเครื่องมือสื่อสารอื่นๆที่เขาคุยกันถามกันเนี่ยค่ะ
อืม ครับอืม แต่ก็ดีอย่างที่เขาได้เรียนรู้ว่าได้ถามกันเนี่ย
เขาก็ถามเขาก็
รู้จักใช้เทคโนโลยีในการโกงข้อสอบหรือเปล่า
กุ้งไม่ก็คือถามข้อเฉลย
<laughs> ถามข้อเฉลย
ว่าเอาเนี่ยข้อนี้กอไก่เปล่าวะข้อนี้ขอไข่หรือเปล่า
ครับ
อ่ะถ้ามองในแง่ดีก็คือเออเด็กมันช่วยเหลือกัน
ใช่มันก็ยังรู้ไงว่าข้อนี้นะเอ๊ะ
เออ
ข้อตอบคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรแล้วก็จะจดจำไง
อ่า
อย่างน้อยๆก็ได้จดจำก็คือได้เข้ามาที่จะ
อ่านั่นแหละ
เรียนรู้เรียนได้ตอบได้สอบได้อะไรงี้นะครับดีกว่าจะที่จะเล่นเกมอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
ก็จะมีปัญหาเนาะตั้งแต่เรียนออนไลน์ลูกก็จะเล่นเกมเยอะมาก
ครับ ครับอืม
ของกุ้งเนี่ย จนจะส่งผลกระทบก็คือกุ้งนอนไม่ได้เพราะว่าเขาเล่นกันดึกเนาะและอีเกมยุคใหม่เนี่ยไม่รู้ใครเขียนเกมนะกุ้งแอบต่อว่านิดนึงในฐานะผู้ปกครอง
อืม ครับ
ทำไมแกจะต้องออกแบบเกมมาให้แบบมีต้องมีการคุยกัน
ครับ
แล้วมีแต่คำหยาบคาย
อืม
เออแบบสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมาเต็มบ้าน
ครับ
กุ้งตัวกุ้งเองเนี่ยกระทบจนต้องได้แยกให้ลูกไปนอนอีกห้องนึง
อ๋อน่าเห็นใจเนาะ
เพราะว่ามันเรานอนไม่ได้แล้ว
อย่าง ใช่อย่างผมทำงานที่โรงบาลเนาะ
อืม
ก็เดินผ่านผู้ปกครองที่เป็นพยาบาลบ้าง แม่บ้านบ้างเหมือนพูดเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ลูกติดเกม
ใช่
ลูกไม่สนใจที่จะเรียนออนไลน์นะครับ
ใช่หรือเรียนก็เรียนไปงั้น
ถ้าจะเรียนก็ อยากได้โทรศัพท์ที่แพงๆอยากได้คอมที่ดีๆ
ๆใช่
แต่แทนที่จะมาเรียนก็เอาเล่นเกมเสียส่วนมาก
ถูกค่ะถูกค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนที่เป็นพ่อแม่เลย
ครับแต่มันก็มีข้อดีนะ การเล่นเกมติดเกมเขาบอกนะครับก็คือลูกจะอยู่บ้านไม่ออกไปที่จะ
ถูกค่ะถูกถูก
เสี่ยงกับโควิดนะครับมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
เด็กๆก็ค่อยเรียนรู้ไป
คือลูกกุ้งเนี่ยชวนไปไหนไม่ไปเลย
อืม
กุ้งมีหน้าที่ออกไปข้างนอกซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
ครับ อืม
แล้วก็ บางทีก็ใช้วิธี inbox
ครับ
ว่ากับเสื้อนี้นี่มานะก็คือ
อืม
ยุคนี้เนาะการเลี้ยงลูกยุคนี้กุ้งเองกุ้งก็เลี้ยงลูกด้วยโซเชียล
อย่างตัวเองไม่เคยติดเกมเนาะไม่เคยติดเกมแต่ว่าติด
อ่า
social นิดๆหน่อยเพราะว่าทำยูทูบ ดูข้อมูลต่างๆด้วยอย่างสมัยก่อนนะครับซึ่งไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีเนี่ยไม่มีเกม รู้ไหมเขาติดอะไรกัน
กินอะไรอ่ะ
ติดละครทีวีไง
อ๋อ
พ่อแม่จะชวนออกไปเที่ยวข้างนอกก็ไม่ไปเพราะว่าวันนี้ตอนสุดท้ายตอนจบ
อ่าใช่ใช่กุ้งเคยเป็น
วันนี้จะเป็นตอนนี่นู่นนี่นั่นของเขา
ใช่ใช่ใช่
ขนาดมีหนังกลางแปลงข้างบ้านคนก็ไม่ไปนะครับสมัยก่อนก็จะดูทีวีก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ดูทีวีรายการละครที่ตัวเองชอบรายการ เกม
แต่ว่าดูละคร
อะไรประมาณนี้นะ
มันก็นั่งดูอย่างตั้งใจไงแต่เกมสมัยใหม่อ่ะมันโต้ตอบกันแล้วด่ากัน
ใช่ ไม่เด็กมันก็ว่าเนี่ยเกมเนี้ยผม
อืม
สนุกสนานเงี้ยเกมละครของแม่ไม่มีอะไรมีแต่ดราม่ามีแต่เมียน้อยเมียหลวงตีกันอะไรพวกประมาณนี้นะครับเด็กๆเขาก็จะ
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
เปรียบเทียบประมาณนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
ใช่ใช่
เหมือนก็บอกว่า รายการนี้เหมาะสำหรับ ผู้ชมอายุ 13 ปี 17 ปี 18 ปีนะครับก็
เออ
ต้องอยู่ในดุลพินิจของผู้ปกครองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เล่นเกมก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
ไม่รู้ใครมีปัญหาเหมือนแม่กุ้งไหมเนาะ
ครับ
ถ้ามีก็มาคอมเมนต์แล้วก็ แลกเปลี่ยนไอเดียกันเนาะปรับทุกข์กันพ่อแม่เราก็เป็นทุกข์เนาะที่ลูกเราติดเกม
ใช่ใช่ครับ บางคนก็บอกว่าเออ แล้วลุงพันทองไม่มีลูกเหรอโชคดีนะครับ เพราะว่ามีลูกเร็วนะครับโตแล้วลูกโตแล้วนะครับ
ลุงพันทองลูกโต ใช่
มีครอบครัวกันหมดแล้วก็คงต้องห่วงหลาน
ใช่ใช่
ตอนนี้หลานก็2 คนแล้วนะครับ <chuckles> ก็ห่วงหลาน
ค่ะค่ะติดไหมคะหลานติดโทรศัพท์ไหม
ติดโทรศัพท์เหมือนกัน ชอบดูยูทูบที่มันเป็นการ์ตูน
อืม อ่าอ่า
เพลงอะไรก็ มันก็คงซึมซับไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
อันนี้ก็บอกให้พ่อแม่เขาดูแลอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ยากมากในการที่จะกำหนดเวลาหรือจะอะไรเงี้ยคือ
ใช่ ครับ
เป็นปัญหาใหญ่ของพ่อแม่ยุคนี้จริงๆค่ะ
ไม่ได้ดูก็ร้องไห้ไม่กินข้าวก็ประมาณนั้นนะครับ
ถูกถูกใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวทุกครอบครัวที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็เลิกเล่นเกมมาตั้งใจเรียน แล้วก็
ค่ะ
บางคนก็ โตขึ้นรับราชไปเป็นทหารเกณฑ์กลับมาก็นิสัยดีรักพ่อแม่ก็มีนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
ค่ะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขในยุคเรียนออนไลน์เนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็อยู่กับมันให้ได้
ครับก็ติดตามเราสองคนจะมีแบบแยกบ้างแบบรวมบ้างนะครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
เป็นพันธมิตรในการทำ
ทำ YouTube
คลิป ทำ YouTube ด้วยกันนะครับฝากติดตามลุงพันทองใจดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะ